ยูสเปอร์ก็อยากได้เหมือนกัน
อ่ายูทูบเบอร์ก็อยากได้นะคะ
ค่ะจะมาเจ้าผู้แจกอ่ะ
จะได้ผู้แจกเนี่ย
มิไหนฮะ มินายกฮะ
อ่าคนละจะอัน
ขอบคุณนะคะ
อ่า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  อะไรนะ
ขอบคุณนะคะ
ปุ๊บ
ไหนนะอินไหนไหนเด็
หยิบไปคอยแน่บอก อันนี้เน่เน่
เอ๊ะ
หยิบไปคอยแน่อ่ะลูก อันนั้นเอาสิลูกเอาไป อะไร
ได้ลูกบาท
นี่นะคะว้ายพอแล้วพอแล้ว ปัด นี่นะคะพอละ เฮ้ย นี่นะเราหยิบมาด้วยนะ
เอาให้เขาเอาทางหัวปอดเจ้า เรื่อยเบาไหมเด้อ
อะไร อ่ะยังก่อน
งโพไปปะอีดนะโรงทานอะไรแจ๊กงโพสนี้
เอาไว้ให้ปุ๋ย
เงาโพสมัยนังอ่ะ
เออ
แบบไหนแห่เบื่อดึงโอนก็เจอทีมก็ไปนะมึงโอทางหัวเจ้านัง
เดี๋ยวเรารับของเขาแล้ว ตอนนี้เราจะแจกนะคะบัดนี้ แจกของก่อนนะคะ รับแล้วเราก็แจกนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
รับไปใจรับน้องมัน
ปุ๊บปุ๊บเอาไว้ตัวนี้เอาไว้ดีกว่า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เออไป
เออ คนบ้าเห็ดบอกว่าแจกไปก่อนเด้ออาจารย์
เออ
มันมีแค่นี้นะมาดาม
เออ เอาแจกเบิดแล้วล่ะ แจกเบิดเลยกันแล้ว
ใช้เด็กน้อยเด้อ
อ่ามาเด็กๆ แจกขนม อันมาเมามาเมามาเร็ว ปั๊บปั๊บเอ้ย นี่นี่นี่เอาขนมให้มาเมาเร็ว
คุณค่ะกับว้าวบอก
อืม เอา อ่าแจกคนบ้าเห็ดด้วย <laughs>
อ้าวลืมยายแล้วยาย
คนบ้าเห็ดบอกว่า
เออ
ลืมยายแล้วยายสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เออ เอาเอาให้เด็กน้อยน้ำ
ฮะ
เออ
แล้วเหรอ
เอา
อ่า
ลงทานคึกคักคึกครื้นพี่น้องเฮ้ย เออ
ใครได้
อ่าแต่สิยัวเด้แต่สิยัวก็อยากกินขนม
ไอ้ชิโย่บอก
เออ
ค่ะได้ค่ะลูก
อันนี้สองห่อนะเจ้าสองคน
อ่ะสองห่อนะโอ้ขอโทษด้วยค่ะ
เออ
อันนึงนะเจ๊
อันหนึ่งนะสองห่อนะ
เอา คึกคักคึกครื้น
ค่ะ อะไรนะ เจ้าเหรอ
เอาไปให้น้องด้วยเอาอีก
โน้ผู้อยากได้
อืม นะ แจกขนมอ่ะล้นแล้ว เออ คึกคักคึกครื้นเอาแล้วใกล้หมดแล้วเด้อขนม อ่าโธ่ มาดามโดนรุม
ค่ะค่ะจัดใจ
อ้าวหมดแล้ว เอาบ่คู่กันบ่เป็นหยังมีสำใดเอาสำนั้น
เป็นยัง เรา ใช่ค่ะเอาตามที่เราไหวนะคะ อย่าทำเยอะนะคะ เดี๋ยวสิบอได้บน
ได้กินแล้วไอซียูบ่ได้
อันนี้ผู้อยากได้
น่ะผู้อยากได้อยู่นั่น
เออ แต่แต่หนูก็บ่ได้เนาะ
ฮะแต่หนูไม่ได้ไอ้สักได้ยังคะอ่ะอันนี้หนูให้ค่ะ
อันนี้ผมก็ได้ผม
อ๋อได้แล้วเอาไป
เอาเอาได้แล้วเอาอีก
โอนเดี๋ยวไอ้ไอ้นี่จะเอามือเจียงกับมอนเจียงกันขวาตัดใจรถ
โอ้ ให้เขาหมดสุดท้ายตัวเองไม่ไม่ได้
เด้อหนูให้กินเด้อของหนูเด้อ
ฮะหมดเป็นยังหมดเป็นยังค่ะเอากินเลยค่ะ มีอะไรอีกไหมเนี่ยเราได้มาเราก็แจกไปต่อนะคะ
โอ้เริ่มแล้วเยกอะไรกัน
อ่า
รวมรู้เรื่องเยกอีก
เฮ้ย
บักในไปเรียตัวอีกแบบเรียหนูก็ต้องอีกขนมไปไปเขาบอกมาให้ทอนมือก็เอาเด้อ
บ่เดี๋ยวมือบ่ ส่วนเราได้อะไรได้เหลือน้ำส้มหนึ่งขวดนะคะที่เอาหยิบหยิบมาเมื่อกี้ เหลือหนึ่งขวด นี่อะไรสมุนไพรนี่เขาต้มมา
ต้มใส่น้ำร้อนชงกิน อันตั้งแน่
มันคืออย่าง
พระอาจารย์ไทยงากู้ภัย
ไม่รู้ ยาสมุนไพร
โอ้ สมุนไพร
ต้มต้มต้มเอา อย่างหนูเนี่ยมันไม่มีเวลาต้มหรอกไอ้เออบ่คือดอก
ต้มใส่น้ำร้อนกินบ่
แมน
พอจะอะไรอ๋อเยียดองหัวแบบบุญเจีย
มาแจกต่อเอาอะไรเนาะ มาแจกต่อแจกต่อ แจกปุ๊บเอาเลย เอาลองทานกับพ่อปลา เอาเลย
เอาไป
ฮะ
โอ้บ่จักว่าแจก
เปล่าแจกจ้องให้น้องนิดหน่อยนึงนี่นะ
บ่ได้จะเอาเลย
บ่มีจงหมดละหมดเลยบ่มี
อ่ากระจงแน่นะ
บุญเจียล่ะ
จงเอาไว้นี่ตักเอาไว้ให้คอยอยู่นี่ดอก
ลงทานกับพ่อปลา
อ่า นะเดี๋ยวตักซอยก่อนโอ้ยมันมีทัพพี
ถ้าถ้าพนี่แล้วก็บ่ต้องปรุง
มีทัพพีหนึ่งอัน
ตักตรงนี้เลย
แอมไม่ที่จะปรุง
เนี่ยนะคะ
นี่ได้และเครื่องปรุงทั้งพี่เด้อปรุงเด้อทุกท่าน
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ ยิ้มไหมได้บ่อหนึ่งสองพันกว่าบาทก็ได้นี่ได้
เออ
อย่างนั้นรถติด
สาธุกาอดระออยู่ดีแม่งพนอ่อน
อ่าเข้าแถวก่อน
ปังปังไปต่อเลยไปต่อ ไปต่อแต่ว่าต่อโลก
มาก่อนประนอมเห็นแล้วเลี้ยงฮีเตอร์ จะกินไหมอ่ะ
ปนอ่อน มันมันเด้อสาธุมาด้วยกันด้วยกันเออ
ไม่มีพักใส่แล้ว
ลูกค้าหลายๆเด้อ
ยังยังกินเลยกินเลย เอาให้คนอื่นอิ่มไปก่อนเราทีหลังก็ได้ เดี๋ยวให้เหลือก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยกินนะคะไม่เหลือก็ไม่กินนะคะ ไม่เป็นไร
อย่าว่าใส่ถุงให้กินพ่อ พ่อคนเราจะใส่ถุง พ่อก็เร็วไป แค่ใส่ถุงมันไม่ยากก็ใส่ถุงหันได้บิดลูกได้กิน
เออ โรงทานนะคะ โอ้ยบีผู้ใดตก ความสวยของใครไม่รู้ คนหลายไว้ก่อน
จะดูดีจะดูดี
บรรยากาศเนาะค่ะ ใกล้จะเลิกแล้วนะคะ เดี๋ยวก็กลับเช่นกันนะคะ ถ้าคุณหุงข้าวเพิ่มเติม เดี๋ยวไปดูการหุงข้าวเพิ่มเติมก่อนนะคะ เออ yes อ๋อ ฮะแก๊สเซ็ตแล้วบ่นี่คือเปิดไว้ลืมบ่ แก๊สไหม เป็ดบ่
เป็นจะไปปิดแจกระตะกัน
อ๋อจะเพิ่งปิดเนาะ
จ้า
ใช้ดีเนาะ
จ้า
เออ นี่นะคะที่แก๊สมาดามมงพู ถวายวัดไปนะคะ ก็คือใช้งานนะคะ
สว่างฮะ ไอ้นักสว่าง
ใช่ค่ะ หนูถวายเองค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ ก็ไว้ให้ใช้ ใครอยากยืม อยากย่างก็เอาเต็มที่นะคะตามสบายนะคะ
ใส่น้ำมันแลนอจะเทตัวนี้เยอะปะนะ
อันนี้ก็ใช้เตาเสริมนะคะ
โอ้โนเจนี่มัน
อืม
จะรอลื่น
มันซื่นขนาดไหมเนี่ย
ใช่ใช่ ส่งฮอนนอกไหมฮอนนอกเตอะนอกเลยแต่สวย
ฮะ แต่เหมาะหมายถึงเนี่ยเหรอ
เออ
เตอะนี่นะ
ค่ะ ก่อนก่อนเมฆอารีมอดป่าอยู่ไต้หวัน
ฮะ ฮะ เตอะนี้หมายถึงว่า YouTube นะใครเปิดดูก็เห็นหมดทั่วโลกค่ะ ใช่ค่ะ อ่านี่นะคะ แกงหน่อไม้นะคะทุกคน
มาจูบตึกแบบไหน
อันนี้กระเพาะปลานะคะ
ตะกาคอยนะ
โอ้เป็นจะแซ่บหลาย
คนไทยนี่
แต่เราแบบว่าให้คนอื่นได้อิ่มก่อนเดี๋ยวเราที่หลังก็ได้นะคะโบเป็นหยัง
ใส่ลองเนี่ย เราอีเตือนตำไป เป็นสมัครชื่อหรอวะ ไม่ได้สมัครก็คือกา
โอเคนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามของเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้ สวัสดีค่ะ ไอ้ซักกินกระเพาะปลาเลยบอก
อิ่มอยู่ครับมาดามผมเลยบ่อยากกินครับอิ่มอยู่ครับ
โอเคค่ะ